ครับนี่คือการรีวิวเครื่องพรวนดินแบบทุลักทุเลกันมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าดินที่นี่แข็งมากเลยแข็งแบบแข็งสุดๆ แต่เราก็จะลองทำดูนะครับ อาลองสตาร์ทดูครับ เปิดสวิตช์ on สตาร์ท ติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่มๆเลย แต่ไอปั่นดินนะไม่ง่ายเลยนะครับ นี่นี่พรวนดินก่อนสุดๆเลยครับ เร่งสุดๆเลยครับ มันปั่นไม่ลงใช่ป่ะ
โอ้โห ขาดอีกแล้ว ขาดอีกแล้ว
น็อตขาดอีกแล้วเหรอ
ใช่ นี่ก็น็อตดำแล้วนะ
อืม
โอ้ยเราต้องใช้น็อตอะไรวะเนี่ยแต่ที่ว่าของมันมันเป็นมุดไงพี่
อืม
มันแรงแข็งแรงกว่า
น็อตขาดอีกแล้ว
โอ้ยสองฝั่งเลย
จริงดิ
ใช่
<laughs>
นี่ไงหัวขาดเลยเนี่ย
โอ้สุดยอดครับ ความแรงของเครื่องครับผม
โอ้ เรื่อง
ทำให้น็อตล้อขาดไปสองข้างอีกแล้วครับท่านผู้ช้ม
โอ ใช้มุดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะหาหมุดลมดำที่แข็งชุบแข็งมาใส่ให้นะครับท่านผู้ชม
ไปตัดหญ้าเขาของพี่เขาจับนะ
ขาดอีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ยกกองกลับครับท่านผู้ชม
ไม่น่าเชื่อ
อ่ะสรุปแล้วผมปั่นเมื่อสักครู่อีกที่หนึ่งได้นิดหนึ่งนะครับ เราก็เลยว่าจะมาลองดินแข็งๆดูนะครับ ปรากฏว่าพุทธคุณที่นี่มันเหนียวเหลือล้นครับทำ
มาก่อน
ทำให้น็อตล้อขาดทั้งสองข้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ใช้เหล็กที่มันชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งขึ้นนะครับ เพราะว่าเผื่อพี่เอาไปใช้ จะได้ ไปเจอดินแข็งก็จะต้องไม่ต้องขาดอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวัสดุที่มันแข็งแรงกว่าเดิมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวใหม่เนาะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ